ยกยอดไม่ยกออกทำแล้วผลเป็นยังไงบ้างนะครับ มีคนถามมาว่าเฮ้ยมัน
เออพี่เขาก็แบบติดตามนะคะ เขาก็ทักมาถามหลังบ้างว่าพี่ไอตัวที่ยกยอดไม่ยกออกที่พี่เก้ทำคลิปอ่ะ
อ่า ทำแล้ว ใช่
อ่าเป็นไงบ้าง
ทำแล้วได้ผลไหมเนาะอ่ะมาดูมาดูผลงานกันครับอ่ะตัวต่ออ่าตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นเป็นเขียวเขียวป่าด่างลายไทคอนเนาะอ่ะ
เออ อันนี้คืออะไรอะสวยนะไทคอนเหรอ อ๋ อ
ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวยอดเนี่ยครับเขาก็เริ่มแทงรากใหม่ของเขามาเนาะ
ขอชมหน่อย
อ่าดูจากยอดก่อนเนาะยอดที่มีรากครึ่งหนึ่งเลี้ยง แล้วก็ตัวใบใหม่นี่เป็นใบใหม่ที่มาเปิดหลังจากเรายกแล้วนะครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ก็คือเล็กเล็กอย่างที่บอกคือมันด้วยความที่รากเขาน้อยลงเขาก็จะเล็กกว่าเดิมหน่อยเนาะ
นิดนึง
นิดนึงนะแล้วเขาก็จะเจริญเติบโตตามปกติดีขึ้นตามลำดับนะครับ แล้วก็ส่วนตอเนี่ยเขาแตกขึ้นมาแล้วสองหน่ออ่าสองหน่อเห็นไหมอ่าด้วยไม้กลุ่มนี้เขาแตกหน่อยากอยู่แล้วเนาะพอเวลาเขาให้หน่อเขาอาจจะให้ไม่ได้เยอะนะครับ
ได้จำนวนมาเท่าไหร่เอ่ย อ๋อ
ตอนนี้ถ้าสิ่งที่เราทำได้คือเราอาจจะต้องเก็บหน่ออ่าถ้าเวลาเขาหน่อเริ่มเปิดใบอ่ะเราก็เก็บหน่อออกไปชำน้ำหรือว่าถ้ามีรากเราก็ไปชำชำทรายหรือว่าจะลงกระถางเลยตามแต่เราถนัดตามที่เราที่เราคิดว่าเหมาะสมตามบริบทการเลี้ยงของเราเนาะ
อืม นี่
อ่ะโอเค
แล้วก็เอาใบไว้อย่างนี้แค่นี้เลย
เห็นไหมครับอ่ะ คราวนี้ถ้าเราเก็บเก็บใบไว้ได้นานเท่าไหร่อะครับหน่อที่แตกขึ้นมาถ้าเราเก็บหน่อนี้ออกเก็บหน่อนี้ออกเขาก็จะแตกหน่อใหม่จากตาที่ซ่อนที่มีเราก็จะเก็บไปได้เรื่อยๆเนาะอ่ะส่วนยอดเราก็ยังสวยสมบูรณ์เหมือนเดิม
ที่มี เลิศ โอเค
โอเค
นี่อีกต้นหนึ่งนะ
อ่ะฮะ
นี่ก็มา นี่ก็มาอู้สวยต้นนี้ก็สวย
นี่ก็มาแล้วนี่ก็มาแล้วตัวนี้เป็นแดงป่า